โรงงานน้ำตาลประกาศจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายในปี 2564/65 เพิ่มเติมหลายแห่งกำหนดวันจ่ายพี่น้องชาวไร่อ้อยฟังด่วน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านรับทราบเช่นเดิมนะครับซึ่งในส่วนของโรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะครับมีประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับในปี 2564/65 เพิ่มเติมหลายแห่งด้วยกันนะครับซึ่งพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับโรงงานที่1นะครับโรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวนะครับประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายในปีการผลิต 2564/65 ซึ่งในส่วนของเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 61.24 บาทต่อตันนะครับยังไม่รวมในส่วนของค่าความหวานนะครับสำหรับค่าความหวานเพิ่มนะครับ CCS ละ 3.67 บาทต่อตันโดยจะประกาศจ่ายในวันที่ 17 มกราคมปี 2566 นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่2นะครับโรงงานน้ำตาลมิตรภูเวียงนะครับประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับสำหรับราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ 61.24 บาทต่อตันนะครับยังไม่รวมในส่วนของค่า CCS เช่นเดียวกันสำหรับค่าความหวานเพิ่ม CCS ละ 3.67 บาทต่อตันนะครับซึ่งจะประกาศจ่ายนะครับในวันที่ 17 มกราคมปี 2566 นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่3นะครับโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีนะครับประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายอยู่ที่ 21.39 บาทต่อตันยังไม่รวมในส่วนของค่า CCS เช่นเดียวกันนะครับสำหรับค่าความหวานเพิ่ม CCS ละ 1.28 บาทต่อตันนะครับกำหนดจ่ายในวันที่ 17 มกราคมปี 2516 นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่4นะครับโรงงานน้ำตาลมิตรอำนาจเจริญนะครับประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายในราคานะครับ 61.24 บาทนะครับต่อตันซึ่งค่าความหวานเพิ่มนะครับ CCS ละ 3.67 บาทต่อตันนั่นเองครับกำหนดจ่ายในวันที่ 17 มกราคมปี 2566 เช่นเดียวกันครับ สำหรับโรงงานที่5นะครับโรงงานน้ำตาลคอนบุรีประกาศจ่ายราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ 61.24 บาทต่อตันซึ่งสำรองจ่ายล่วงหน้าไปแล้วนะครับที่ 30 บาทต่อตันจะโอนเงินเพิ่มเติมให้นะครับอยู่ที่ 31.24 บาทต่อตันสำหรับค่าความหวานเพิ่มเติมนะครับจะอยู่ที่ 3.67 บาทต่อ CCS นะครับกำหนดจ่ายในวันศุกร์ที่ 6 มกราคมปี 2566 นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่6นะครับโรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวงประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ 61.24 บาทต่อตันนะครับยังไม่รวมในส่วนของ CCS นะครับซึ่งค่าความหวานเพิ่มนะครับ CCS ละ 3.67 บาทต่อตันกำหนดจ่ายในวันที่ 17 มกราคมปี 2566 นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่7นะครับโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายยังไม่รวมในส่วนของ CCS นะครับทั้งหมดจะอยู่ที่ 61.24 บาทต่อตันสำหรับค่าความหวานเพิ่มนะครับที่ CCS ละ 3.67 บาทต่อตันกำหนดจ่ายในวันที่ 17 มกราคมปี 2566 นะครับ สำหรับโรงงานที่8นะครับโรงงานน้ำตาลสีคิ้วประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับทั้งหมดจะอยู่ที่ 61.24 บาทต่อตันและสำรองจ่ายล่วงหน้านะครับที่ 30 บาทต่อตันไปแล้วสำหรับเงินที่จะโอนเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่ 31.24 บาทต่อตันในส่วนของค่าความหวานเพิ่มนะครับอยู่ที่ 3.67 บาทต่อ CCS และจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับในวันที่ 18 มกราคมปี 2566 นั่นเองครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสามารถตรวจสอบเงินเข้าบัญชีของท่านได้นะครับหลังจากที่ทางโรงงานได้กำหนดวันจ่ายไปเรียบร้อยแล้วหากเงินไม่เข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านสามารถตรวจสอบได้ที่โรงงานน้ำตาลที่ท่านได้ส่งอ้อยให้กับทางโรงงานนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ